สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้มีเทคนิคเล็กน้อยมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำที่เห็นอยู่นี้เป็นคอยไฟนะครับ ของเครื่องสูบน้ำนะฮะ เครื่องสูบน้ำสองนิ้วของ Honda นะครับ พอดีมาลองดึงสตาร์ทดูแล้วมันไม่ติดนะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะ ลองดึงสตาร์ทดูแล้วไม่ติด ก็เลยมาเช็คก่อน ว่าคอยไฟไฟมันเข้าที่หัวเทียนไหมนะครับ วิธีการเช็คนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ถอดเนี่ยนะฮะ มันจะมี ตรงเนี้ย ตรงหัวเทียนเนี่ยนะครับ เราดึงตัวนี้ออกมานะครับ ตัวที่มันใส่อยู่เนี่ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองเอาหัวเทียนนี่สวมเข้าไปตรงนี้ดูนะครับนี่สวมเข้าไปนะครับ เราสวมนี่เข้าไปแล้วปั๊บเนี่ย เราก็ดึงเอาเอาแตะกับนี่นะฮะแตะกับตัวโครงมันเนี่ย แล้วก็ดึงแล้วก็ดูตรงหัวเนี่ยนะครับ ดึงสตาร์ทดูแล้วดูตรงหัวนี่ว่ามีไฟไฟออกแป๊ะแป๊ะแป๊ะมาไหมนะครับ ถ้ามีไฟมันจะมีแสงประกายอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีก็ทีเนี้ย ก็ต้องไปถอดนะครับ ถอดไล่เช็คนะฮะ ตอนแรกเนี่ย ผมนึกว่าสายขาดนะครับเนื่องจากว่าเครื่องเนี้ยเก็บไว้นานนะครับ แล้วหนูกัดนะฮะหนูกัดสายอะไรข้างในเยอะแยะไปหมดเลย แล้วหนูไปกัด ก็เลย เข้าไป ดูนะครับ ก็ วิธีการถอดนะฮะ ถอดจากตรงนี้นะครับ มันจะมีรูรูน็อตไม่ใช่ถอดจากข้างหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องถอดนะครับ มันจะมีรูข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ สอง สาม สี่นะครับ พอสี่ตัวนี้ออกเสร็จปั๊บ ก็จะดึงตัวโครงตัวนี้ออกมา แล้วตัวคอยไฟตัวเนี้ยนะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงกระเป๋านี่นะครับ ตรงนั้นข้างในเนี่ย คอยไฟจะอยู่ตรงนี้ เข้าไปดูก่อนว่าสายที่มาเนี่ยมันมันยังดีไหมอะไรไหม ถ้าสายอะไรยังดีเราวัดแล้วมันไม่ได้ครับมีไฟออก ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ เก่าๆมาเนี่ย ตัวนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ หลายปีนะฮะไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วหนูก็ไปทำรังตรงที่ดูดน้ำฝั่งนู้นนะครับ รื้อออกมาเสร็จแล้วออกมาเสร็จแล้วดึงไม่ติดนะครับ ดึงไม่ติด ก็เลยต้องมารื้อดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นคอยคอยแบบนี้นะฮะมีขายใน Lazada ใน Shopee นะครับ ราคาไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ร้านนะครับ ถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับ ถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ใส่ การตั้งไอตัวคอยเนี่ยกับวินที่อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมีใครลงคลิปให้ดูแล้วแหละนะครับ หลายๆท่านลงไปแล้ว แต่ว่าผมไม่อธิบายถึงตรงนั้น เล่าให้ฟังแค่ว่าการเช็คเบื้องต้นว่าถ้าไฟมันไม่มาที่หัวเทียนเนี่ย หลังจากที่เราขัดหัวเทียนแล้ว เอาลองแตะดูแล้วไฟก็ยังไม่มาเนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ถ้าสายไม่ขาดนะไล่สายแล้วว่าตรงเนี้ยคือคอยไฟตรงเนี้ยนะครับ เสียนะครับ ก็ ซื้อมาเปลี่ยน การตั้งก็ดูอันเก่านะครับ ว่าเขาตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่ ก็ใส่ตามเขาครับ นิดหน่อย ระยะห่างนิดเดียวนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนเวลาถอดออกมานะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แพงๆนะครับใครที่อยากจะซ่อมนะ ให้ไม่ต้องเสียตังค์แพงๆ พอเปลี่ยนแล้วก็สตาร์ทชึ่งเลยนะครับ เป็นไปดังคาดหมายนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับตัวนี้นะฮะเครื่องสูบน้ำ เดี๋ยวมาลองดูนะครับลองสตาร์ทดูนี่ผมถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะหลายปีแล้วไม่ได้ใช้งานนะ ทิ้งไว้นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยอะไรด้วย สตาร์ทติดง่ายอยู่นะฮะ พอนี่ก็สตาร์ทติดง่ายหน่อย จะนิ่งขึ้นมาหน่อย ชึ่งทีสองทีก็ติดแล้วนะ เร่งได้นะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็สตาร์ทติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยหนูก็ไปทำรังนะครับก็เลยต้องรื้อออกมานะครับ มีแรงมีแรงอัดอยู่นะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่ต้องใช้ ก็เรียกอะไรหัวกะโหลกนะ กรอกน้ำไม่เต็มแล้วก็เดี๋ยวแรงอัดมีนะครับขึ้นไป ลองดูนะครับลองแก้ปัญหาเองก่อนนะเบื้องต้นดีกว่าเราไปหาช่างทุกวันนี้เงินทองยิ่งหายากนะฮะ อะไรซื้อมาเปลี่ยนเอง ง่ายๆไม่กี่บาทนะครับ พอเปลี่ยนได้ใครที่พอมีความรู้ด้านช่างด้านเครื่องมือ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับเครื่องรุ่นนี้นะฮะ ครึ่งลิตรนะครับ ถ่ายใหม่แล้วก็แจ๋วแล้วนะ ก็จะมีสายออกมาเนี้ยเป็นตัวปิดนะตรงนี้สายนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับไงก็ฝาก อีกสักคลิปนะครับ เบื้องต้น อ่าสำหรับการถอดการอะไรเนี่ยมีหลายๆท่านลงไว้ให้ดูแล้วนะครับในคลิปนะครับผมจะไม่นั่นอธิบายฟังคร่าวๆเฉยๆนะครับก็ลองไปหาดูนะครับในหลายๆคลิปที่มีหลายๆท่านก็ลงไว้ให้ดูอยู่แล้ว อธิบายฟังเบื้องต้นเฉยๆว่าตัวนี้นะฮะคอยไฟตัวนี้ ที่ทำให้ไฟไม่มาหัวเทียนนะนะเวลาดึงแล้วไฟไม่มาเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ